น้องเก๊กฮวยแวะมารีวิว คาเฟ่สุด cute Mini Pig Cafe คาเฟ่หมูแห่งแรกของประเทศไทย ที่ไม่ได้มีแค่หมู บอกเลยน่าไปมาก เพราะที่นี่ไม่ใช่แค่คาเฟ่สัตว์ธรรมดาที่ให้ลูกค้ามาเล่นแล้วก็ไป
เพราะ
แต่ทางเจ้าของร้านต้องการให้ลูกค้าได้รับความเพลิดเพลินและความรู้เพื่อนำไปปรับใช้กับสัตว์เลี้ยงแต่ละประเภทอย่างถูกวิธี
รู้
โดยสัตว์เลี้ยงทุกตัวได้มาจากการช่วยเหลือจากการทารุณกรรม
ที่
การทดลองสัตว์ไร้บ้านและอื่นๆเจ้าของร้านรับมาเลี้ยงดูอย่างดี
เจ้า
และเปิดเป็นคาเฟ่ให้ความรู้เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง น้องๆทุกตัวน่ารักสะอาดสะอ้านขี้เล่นสุดๆ โดยภายในร้านจะมีทั้งหมด สี่ ชั้น สี่โซนหนึ่ง
ชั้นหนึ่ง
เป็นคาเฟ่ให้นั่งเล่นถ่ายรูปชิลๆ มีขนมอาหาร
มี
เครื่องดื่ม และน้องแมวส้มสุดน่ารักคอยต้อนรับสอง
ชั้น
เป็นโซนสัตว์น่ารักอย่างน้องกระต่าย เม่นแคระ sugar glider และ dormouse นอกจากนี้ชั้นนี้ยังมีแหล่งเรียนรู้ พื้นที่เด็กเล่นสำหรับผู้ที่มาเป็นครอบครัว ให้น้องๆหนูๆได้มาเล่นส่งเสริมพัฒนาการกันอีกด้วย
ให้ ชั้นที่สาม
สนุกสนานเพลิดเพลินกับเหล่าน้องหมาชิวาว่า
ชั้นสี่
ชั้นสุดท้ายมาฮิวใจกับเหล่าน้องหมูแคระขี้อ้อน ชอบนอนให้เกาพุง
ชอบ
น้องเก๊กฮวยบอกเลยว่าน่ารักสุดๆ โดยทางร้านจะมีค่าบริการคนละ
สุด
สี่ร้อยห้าสิบ บาท จำกัดเพียงวันละ สิบห้าถึงยี่สิบ คนเท่านั้น แนะนำให้โทรจองก่อนนะ ไม่มีจำกัดเวลา ศึกษาเรียนรู้ และเพลิดเพลินกับน้องๆได้เต็มที่ตลอดทั้งวัน ร้านเปิดให้บริการตั้งแต่ สิบ โมงจนถึง หก โมงเย็น หยุดทุกวันพุธ เดินทางมาง่ายๆ ด้วยรถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลือง ลงที่สถานีบางกะปิ ใช้ทางออก
ปี
สี่ เดินมานิดเดียวก็ถึงร้านแล้ว
สี่
มาเล่นกับน้องๆกันเยอะๆนะ
มา